ดูราเมนเต้ม้าแข่งชั้นนำยุค 2015 ที่แม้แต่คิตาซันแบล็กก็ยังวิ่งแพ้ แถมยังฝากลูกหลานชั้นยอดไว้มากมายก่อนจะจากโลกนี้ไปด้วยวัยเพียง 9 ปี ดูราเมนเต้ ลูกชายของแอดไมเยอร์กรูฟเขาเป็นม้าแข่งที่ก้าวถึงเวทีระดับโลกในสนามดูไบชีมาคลาสสิก ซึ่งแม้ว่าจะไม่ชนะแต่ก็จบลงที่อันดับ 2 นอกจากผลงานที่โดดเด่นแล้วดูราเมนเต้ยังมีนิสัยแปลกๆ อย่างนิสัยชอบพังรั้วสนามฝึก และนิสัยหลงตัวเอง เวลาที่เขาเดินผ่านม้าตัวเมียจะเก๊กท่าหล่อเท่ ซึ่งก็เท่จริงว่าไม่ได้ ถึงจะเป็นแบบนั้น แต่เขาก็มีนิสัยดุร้ายและหัวร้อนง่าย ถึงขนาดว่าในขบวนพาเหรดก่อนเริ่มแข่งแทบจะอยู่นิ่งไม่ได้ ตอนพาเข้าเกตบางครั้งถึงกับต้องใช้ทีมช่วยพิเศษ แถมตอนถ่ายรูปก็จะยืนนิ่ง ๆ อยู่ได้แค่ 3 วินาทีเท่านั้น หลังจากนั้นก็จะเริ่มหัวร้อน ฉุนเฉียวตาแดงเขี้ยวงอก และคิดว่าหลายคนคงเคยได้ยินถึงชัยชนะของดูราเมนเต้ที่มีต่อคิตาซันแบล็กมาหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแข่งขันหรือจะในบทบาทพ่อพันธุ์ แต่ความจริงแล้วเขาก็มีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งคือเขาทำตัวเอง เพราะด้วยช่วงขาที่ค่อนข้างยาว ในขณะวิ่งขาของดูราเมนเต้จึงสะบัดไปโดนตัวเองจนได้รับบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง และนี่ก็คือ